ลูกสาวน้าค่อมใจสลายเผยความรู้สึกส่งพ่อลำพัง แม่และน้องยังอยู่โรงพยาบาล เมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกาสิบห้านาทีที่วัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหาร สถาบันการแพทย์จักรีนฤบดินทร์ คณะแพทยศาสตร์ โรงพยาบาลรามาธิบดี ได้นำร่างของน้าค่อม ซึ่งบรรจุถุงป้องกันเชื้อไว้ มาทำพิธีฌาปนกิจศพ โดยพบว่ามีคนในวงการตลกเพียงบางคนที่สามารถเดินทางมาได้ เช่น เจี๊ยบเชิญยิ้ม ตั๊กบริบูรณ์โดยไอซ์ลูกสาวน้าค่อมเปิดใจว่าขอเป็นการทำพิธีในครอบครัวเท่านั้น อยู่ ไอซียู ได้คุยกันสองวันแรก จากนั้นไม่ได้คุยกันอีกเลย พ่อบอกตลอดว่าเขาสู้ โดยคุณหมอแจ้งอาการตลอดเมื่อวานว่าคุณพ่อไม่ไหวแล้ว หลังจากนั้นตีสองคุณหมอโทรมาบอกว่าพ่อไม่โอเคแล้ว ซึ่งไอซ์ก็ต้องยอมรับมันไม่โอเคมากๆ พ่อเสีย แม่อยู่โรงพยาบาล น้องชายอยู่โรงพยาบาล ครอบครัวไม่มีใครมาได้เลย มีแต่เราค่อนข้างสะเทือนใจอยากบอกพ่อแค่ว่าไม่ต้องห่วงใคร เราจะดูแลครอบครัวให้ดีที่สุดเหมือนที่พ่อทำมา ขอบคุณคนไทยทุกๆท่านที่ส่งกำลังใจมา ส่งวิธีรักษามา ไอซ์ได้อ่านแทบทุกอัน มันทำให้รู้สึกว่าเราทำเต็มที่แล้ว ซึ่งคุณหมอก็ทำเต็มที่ที่สุดเท่าที่จะทำได้ ฝากขอบคุณหมอ พยาบาล โรงพยาบาลสินแพทย์ โรงพยาบาลวิภาราม ที่ดูแลเป็นอย่างดี อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ